ดีจ้า สวัสดียามเช้า พามาเข้าครัวอีกแล้วจ้า วันนี้พามาทำผัดพวงไข่จ้ะ ผัดเผ็ดพวงไข่จ้ะ วัตถุดิบก็นี่แหละจ้ะพริกแกง พริกแดงทำไปผัดให้หอมก็ใส่พริกแดงตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้เป็น ใบขึ้นช่าย ใบขึ้นช่ายไว้ ใส่ที่หลังดับคาว เราจะปรุงเครื่องก่อนเลยนะคะ เริ่มจากที่น้ำมันหอยจ้ะ น้ำมันหอย รสดีขาดไม่ได้นะคะ ขาดแล้วไม่อร่อยจ้า ผงชูนิดนึง ชูรส เอาไว้ชูรส ฝาเขียว น้ำตาล เราจะใช้เกลือแทนน้ำปลานะคะใส่เกลือนิดนึง ให้เครื่องให้เข้ากัน นี่คือวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบคือพวงไข่ พวงไข่นี่เราจะไปต้มให้สุกก่อนนะคะ ดับคาวจ้ะ ต้ม ตอนต้มก็ใส่เกลือไปด้วยนะคะ ผัดเลยจ้า เราจะใส่พริกเผาด้วยนะคะ พริกเผาเพิ่มความหอม ช้อนเข้าไม่ได้ <laughs> ช้อนเข้าไม่ได้เอาช้อนมา ใส่พริกเผาแล้วก็ใส่ กะทิ ใส่กะทิเพิ่มสีสันจ้ะ เหยาะน้ำไปนิดนึง เหยาะน้ำไปนิดนึง พอดีมันร้อนก็เลยเปิดพัดลมไฟมันก็เลยพึบพรับพึบพรับ อยู่ในครัวมันร้อนก็เลยเปิดพัดลมเวลาเร่งไฟไปก็แรง ปรับไฟแป๊บนึง ปรับไฟแป๊บนึง ดังอะไรไม่รู้ เราจะเติม กะทิไปนิดนึงนะคะ กะทิก็ได้นมสดก็ได้ตามชอบจ้ะ กะทิก็ได้นมสดก็ได้ตามชอบ เนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จริงๆมันใส่ใบโหระพาแต่พอดีไม่มี <laughs> ซื้อมาแล้วมันเน่าทิ้งก็เลยทิ้ง ซื้อมาแล้วมันเน่าทิ้งก็เลยเอาทิ้ง ชิม ได้เวลาชิม เรียบร้อยเรียบร้อย ใส่ใบขึ้นช่ายค่ะแล้วก็ปิดไฟ เพราะว่า เราจะให้แค่ไฟ ผักมันนั่นเฉยๆไม่ให้มันเปื่อย ไม่ให้ผักมันเปื่อยพอใส่ผักแล้วเราก็ปิดไฟเลยจ้ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยจ้า เทลงถาดกันเลยจ้ะ เทลงถาดสวยๆกันเลยจ้าเดี๋ยว ซูมกล้องไปให้ดู ซูมกล้องไปให้ดู สวยๆน่ากินเลยจ้า หอมน่ากิน กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยดีจ้า เรียบร้อยจ้า กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก เรียบร้อยจะพร้อมทานจ้า